สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
เขาแบบว่าเหมือนกับเขาสนิทกันอยู่นะที่เขาไปกอดคอแล้วถามว่า
ใช่
พี่ถามหน่อยว่าใน T by T ใครหล่อที่สุด <chuckles>
<laughs> โอ้พี่มากดดันขนาดนั้น <chuckles>
โคตรกดดัน ถามแบบนี้ทีแรกน้องอุตส่าห์ตอบแบบว่าประนีประนอมมานะแบบ
เออ เออ
ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยไม่นั่งจริงจังนั่งจริงจังเลยอืม
อืมเออ สนุกดีเนาะ
เออเกมถึงเราจะแบบว่าอาจจะไม่ที่แรกอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเนาะมัน
อืมใช่ตอนนี้เราเข้าใจเริ่มถ่องแท้ <chuckles>
เพราะว่าเขาเหมือนกับเขามีเหมือน detail เยอะอะในเรื่องของกฎกติกาเล็กๆน้อยๆที่มันเสริมเข้ามาขนาดคนเกาหลีเล่นก็ยังงงๆอยู่บางที
ใช่ ใช่ ใช่
เพราะว่าเหมือนอย่างทีมของซูบินอะเหมือนเขาลืมอะไรสักอย่างนี่แหละเขาก็เลยอู้เสียดายที่เราไม่ได้ใช้อันนี้อะไรสักอย่างลืมกติกาสักอย่าง
ลืมใช้การ์ดเดินหน้าไงถ้าเดินหน้าน่ะจะทับสอนอูแล้วได้ทอย
เออ อืม
ลืมใช้ในตาตัวเอง
ใช่คือมันมีทั้งการ์ดพิเศษทั้งกติกาอะไรที่แบบถ้าได้อันนี้มันก็จะสามารถอะไรแบบได้อะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อย
ใช่ ใช่ mission ในการแบบว่าไปทางลัดอะไรเงี้ยเออก็มี
ๆใช่ๆอืมโอ้เราก็ได้มาเห็นรุ่นวงรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะเล่นเกมด้วยกันมีแค่2
เยอะ เออ
EP เนาะรายการนี้
เออ
เออ
สนุกดี
สน
รุ่นพี่นีุ่มีแต่คนตึงๆ
ก ใช่รุ่นพี่นี่รู้เลยว่าเป็นคนที่ถ้าเป็นวาไรตีตัวเองนี่โกงยับเลยนะ
เออ <laughs> เออพี่บอมมา
พี่บอมน่ะพี่บอม
เออ
เออคือแต่พี่ยอนจุนก็คือเบรกพี่บอมหลายรอบนะไม่ไม่ทำแบบนี้
เออ เออ เออ
<chuckles>
แต
เราก็ทำเพื่อ่ทีมนะ
แต่อะไรนะ คนชื่อซูบินมาหัวฟ้าเออ
พี่ซูบินสีฟ้าสัว
กับพี่บอมนี่ชอบตีกันไม่ใช่คนนี้มันที่ตีกันเออ
ใช่ ที่ตีกันตอนที่ตอนแรก
ถ้า ในวาไรตี้นี่น่าจะอัดกันหนักอยู่นะเออ
ใช่ น่าจะแบบใครไม่ยอมมีใครยอมใครอะ
ใช่
แพ้ใครก็แพ้ได้แต่ห้ามแพ้คนนี้
เออแต่แพ้เออห้ามแพ้พี่บอมอะไรเงี้ยเออ
<chuckles> เฮ้ยแต่พี่บอมน่ะถึงจะโกงเก่งแต่เกมเนี้ยแกทอยเก่งมากเลยนะทอยไอตัวโนเรียตัวยุนอะ
เก่ง เนาะ เขาเพิ่งเห็นโอ้โหแกทอยได้เยอะ
ทอยโมอะได้หลายรอบมากอะวันเนี้ย
โอ้โห เออไม่ต่ำกว่า10มั้งตั้งแต่น้องเล่นนี่อืม
ใช่ ใช่
โคตรโหดอ่ะ
แล้วเขารู้สึกว่าพี่ยอนจุนอะเป็นคนที่น่ารักกับน้องๆ ENHYPEN
เออให้กำลังใจนั่นนี่
ใช่แล้วก็เหมือนกับแกให้นิกิแบบเอ้ยไปทอยไปทอยแบบเหมือนพยายามให้น้องมีส่วนร่วมด้วยอะไรเงี้ย
เออใช่เหมือนอยากให้น้องเล่นเออใช่ใช่โคตรดีเนาะ
ใช่ เออน่ารักมากเลยคอย
เออ
support คอยแบบอันนี้น้อง cheer up น้องอะไรเงี้ย
เออ ใช่
ใช่ใช่ โอ้แล้วก็หนิงไคไงรู้สึกเลยว่าเป็นมักเน่ที่แสบของวงเหมือนกันชอบแกล้งพี่ๆชอบ
โอ้โฮ <chuckles> เออ ใช่
แกล้งไปถึง ENHYPEN ด้วย
จะโดนพี่อะไรนะ ยองจุนเปล่า ยอนจุนใช่ไหม
อ่าไล่ไล่หยุมเออไล่หยุมตลอด
หยุมหยุมตลอด <chuckles> เออ เออ
แล้วมีตอนที่น้องอันนั้นไงน้องพูดว่า น้องแค่พูดว่าสู้ๆเฉยๆแต่พี่ซูบินแบบ <laughs> อย่าไปยุ่ง
อา <chuckles> เออ
เหมือนแบบว่าเบรกไว้ก่อนเหมือนน้องแบบว่าน้องชอบแกล้งคนอื่นไงก็เลยเบรกน้องไว้ก่อนว่าเอออยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออ แล้วมีตอนนั้นอีก
โคตรตลก
พี่นั้นบอกว่า ฉันงัดข้อเก่งนะ พี่แทฮยอนเปล่า
ที่แทยอน
เออ ฉันงัดข้อเก่ง แต่ฉันไม่ได้ออกกำลังกาย
<chuckles>
เจอพี่ <chuckles> เงือบไป โอ้ เขานึกว่าแต่แบบ จะแบบสูสีสักหน่อย
ตอนแรกน้องหนิงใครเบรกอยู่ไงตอนแรกที่ว่าเอ้ยพี่เราแบบพี่ไม่ต้องไปก็ได้นะเหมือนน้องเป็นห่วง
เออ อา
เหมือนรู้ว่าพี่น่ะเป็นคนที่ไม่ได้แรงเยอะอยู่แล้วแต่ว่าพี่อาจจะอยากลองอะไรอย่างเงี้ยไง
เออ เนาะ
ไปงัดกับพี่ยอนจุน
แต่พี่ยอนจุน
ไม่ถึง 1วิ
เนาะ ถ้าดูจากภายนอกแกก็น่าจะแรงเยอะนะเนาะเออ
แรงเยอะ
ดูแกนั่นดิ
น่าจะเป็นคนที่ออกกำลังกายด้วยนะดูจากลักษณะแล้ว
ใช่ ตัวแกใหญ่เนาะ
ใช่ดูเป็นคนมีกล้ามเนื้อ
โอ้ ที่น้องเรียกกันว่าไททันคือวงนี้เหรอ?
เออ เออ
ใช่ไหม
วงไททัน
เออ ๆ ๆ ๆ เออ ๆ ๆ เขาก็ว่าพวกน้อง
โอ้
ๆ
ENHYPEN ดูตัวเล็กไปเลยใช่ไหม
ENHYPEN ตัวเล็กเออตัวเล็กไปเลยเออ ๆ ใชๆๆ
เอ่อ
เออเราก็ลืมสังเกต
เออวงไททัน
เออ มีคนตัวสูง ๆ หมดเลยอะ
<laughs>
เออ
โอ้โหสนุกสนุกนะคะยังไงก็เดี๋ยวเราอนาคตเราก็คงจะได้ทำคอนเทนต์ของพี่ๆ T by T อยู่นะทุกค่นฝากรอติดตามด้วยนะคะแล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราในคอนเทนต์ของน้องๆ
ใช่ เนาะ ใช ครับ
ENHYPEN ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
ครับผม ถ้าอยากสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติมก็สามารถกดสมัครสมาชิกและกดปุ่ม Super Thanks ได้ครับผม
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะเจอกันคอนเทนต์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ